สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะกับช่องนานามากับดวงนะคะคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะทำนายดวงมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2025 อย่างที่เคยทำนายไปแล้ว2คลิปนะก่อนหน้านี้นะคะลักษณะคนมงกับคนมงจะอยู่ภาคใดนะคะอันนั้นถ้าใครยังไม่ได้ฟังก็ไปย้อนฟังได้นะคะแต่อันนี้แม่หมอเคยบอกว่าจะมาดูดวง เหล่าบรรดาตัวเต็งใน วันที่ 29 นะคะว่าใครจะมงอีกทีนะดูเป็นรายบุคคลนะดูได้กี่คนไม่รู้นะแต่ จะดู ตัวเต็งก่อนนะคะถ้าคนไหนพลาดไม่ได้ดูหรือดูไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะเราไม่ซีเรียสเราถือว่าเรามาทำนายกันเพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะคะส่วนคณะกรรมการจะตัดสินว่ายังไงนั้นแล้วแต่ท่านเลยนะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงของน้องกชเบลนะคะสรันรัตน์นะมิสแกรนด์ภูเก็ตนะจ๊ะ กชเบลนะคะ มีโอกาสได้มงไหมนะจ๊ะมีโอกาสได้มงมิสแกรนด์ไทยแลนด์โอ้โหขายของเก่งมากน้องเก่งทุกด้านเลยได้รางวัลกวาดเรียบเลยนะคะเลยอยากจะรู้ว่าจะได้ตำแหน่งสูงสุดของมิสแกรนด์ไทยแลนด์หรือเปล่านะสวยเก่งฉลาดนะ สุดยอดนะ ดูในตำแหน่งตัวตนของน้องกชเบลในวันที่ 29 กันนะจ๊ะใบตำแหน่งตัวตนนะจับกันสดๆจ้าใบแรกตัวตนของน้องกชเบลในวันนั้น นี่นะ สง่างามมาเลยนะจ๊ะใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็ชอบนะ ขี่บนหลังม้ามานะฮะจริงๆไม่ได้ขี่ม้าหรอกนะหมายถึงความสง่างาม ในวันที่ 29 นะฮะ สี ที่น้องกชเบลเป็นไปได้นะเดี๋ยวดูใบถัดไปว่าจะแต่งตัวลักษณะแบบไหนนะคะใบที่2ของน้องกชเบลค่ะ นะคะ9เหรียญ ทำคลิปอยู่จ้า ทำคลิปอยู่พิมพ์มาพิมพ์มา ใบที่2ของน้องกชเบลนะนี่ราตรีสีทองหรือสีแดงนะวัน ไม่รู้ว่าตอนนี้ก็ยังให้ใส่ชุดซ้ำแบบเดิมเปล่าอ่ะ คือปีก่อนๆมีหลักเกณฑ์ว่าต้องใส่ชุดเดิมใส่ชุดเดิมแล้วแต่งเติมได้นิดหน่อยนะกับรอบ prelim กับ final เนี่ยแต่ไม่รู้ว่ายังไงนะไม่รู้ว่ายังไงนะคะอาจจะเปลี่ยนชุดได้แล้วหรือเปล่าหลักเกณฑ์เขาไม่แน่ใจนะถ้าเปลี่ยนชุดได้จะเป็นชุดสีทองหรือสีแดงนะจะเด่นมากเลยนะน้องกชเบล นะจ๊ะเอาใบที่3นะจ๊ะ หนึ่งไม้เท้านะคะ มีเกณฑ์ได้ทำเริ่มต้นอะไรใหม่ๆทำอะไรที่แปลกใหม่เอ๊ะหรือจะเป็นที่หนึ่งนะหนึ่งไม้เท้าเนี่ยนะจ๊ะนะฮะ เรื่องของงานเรื่องของการเนี่ยเรื่องของการค้าขายเนี่ยน้องกชเบลมาอันดับหนึ่งเลยนะอันนี้อาจจะเป็นการค้าขายก็ได้นะคะ การเริ่มงานหรือการ ได้เป็นพรีเซนเตอร์อะไรใหม่ๆนะที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะอันนี้นะ มาดูตำแหน่งที่4นะจ๊ะเป็นยังไงสองเหรียญ สองเหรียญมาอันเนี้ยนะคณะกรรมการเลือกยากเลยอะเลือกยากเลยนะสองเหรียญนี่อาจจะหมายถึงการจับมือก็ได้นะเดี๋ยวดูก่อนนะ ครับดูไพ่ใบถัดไปก่อนเนาะ นะคะเดี๋ยวมาสรุปไพ่กันอีกทีนะจ๊ะ มาดูในเรื่องของ ใบที่5ได้ไพ่ ราชินีพระจันทร์ นะคะคราวที่แล้วที่แม่หมอจับ ว่าตัวแทนmissgrandนะใครที่จะได้มงกุฎจะอยู่ภาคไหนนะ คนที่แม่หมอทำนายว่าคนที่จะได้ที่หนึ่งก็คือไพ่ใบนี้เหมือนกันแต่ว่าไพ่แวดล้อมเขาจะดีกว่านี้นะไพ่แวดล้อมเขาจะดีกว่านี้ความหมายของ The High Priestess หรือ นะไพ่ราชินีพระจันทร์น่ะก็คือไพ่หมายเลข2นะ ไพ่หมายเลข2หมายเลข2หรือรองอันดับ1 2ถ้วยนะจ๊ะอาจจะได้ที่2หรือรองอันดับ1ก็ได้นะคะเพราะไพ่แวดล้อมก็ยังไม่ถึงกับที่1นะอันนี้5ใบนะแม่หมอจะตั้งจิตอธิษฐานไว้10ใบให้10ใบเลยนะ10ใบดูสิ นะคะว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ มาดูใบที่6นะจ๊ะใบที่6 4เหรียญนะคะคิดเรื่องเงินคิดหนักเป็นไพ่การคิดหนักนะคะคิดหนักเลยคณะกรรมการก็คิดหนักนะคะเจ้าตัวก็คิดหนักอาจจะเกิดความเครียดด้วยวันนั้นนะความเครียดจะออกทางสีหน้าสีตาน่ะ นะความเครียดจะออกทางสีหน้าสีตาเลยนะ กับผู้เข้าประกวดน้องกชเบลนะจ๊ะมาดูใบที่7นะคะ5ถ้วยเหมือนมีการไม่ค่อยสมหวังไม่ค่อยได้ดังใจ อะไรอย่างเงี้ยนะเศร้าหมอง นะกลับไปนะไม่ อะไรอ่ะไม่ตรงตามเป้าหมายที่คิดไว้อ่ะนะที่เขาคิดไว้เนาะแล้วก็ มาดูใบที่8นะ7ดาบมีอุปสรรคปัญหาเยอะแยะเลยวันนั้นอ่ะคู่แข่งก็เยอะเลยคู่แข่งก็สวยๆคู่แข่งก็เก่งๆคู่แข่งก็แข็งๆทั้งนั้นเลยนะกชเบลต้องทำงานหนักแล้ววันนั้นนะในวันที่29นะจ๊ะ มาดูตำแหน่งที่9จ้า The Temperance นะคะเนี่ยมันต้องเผื่อใจอะนะกรรมการบอกว่าโอ้โหเลือกยากมากเลยนะไม่รู้จะหันไปทางไหนดีนะ <laughs> ดูดินะเรื่องของสมองก็ชาญฉลาดนะพอๆกันเลยกับคู่แข่งอีกคนนึงเนาะเนี่ยเห็นไหมกรรมการบอกเอ้ยเอายังไงดีฉันลำบากใจมากเลยมาดูใบสุดท้ายสรุปกชเบลนะสรันรัตน์เผือกพิพัฒน์มิสแกรนด์ภูเก็ตจะได้มงไหม ใบสุดท้ายไม่ได้ค่ะแม่หมอบอกว่า10 ดาบนะไม่ได้นะจ๊ะไม่ได้อย่างที่หวังนะไม่ได้ตำแหน่งสูงสุดนะไม่ได้ตำแหน่งสูงสุดนะนี่ไพ่สรุปนะ ไม่ได้ตำแหน่งสูงสุดนะขอบอกไว้ก่อนนะคะถ้าเกิดแม่หมอทำนายผิดก็ผิด <laughs> อย่าเพิ่งมาด่ากันนะจ๊ะนะมาสรุปไพ่ของน้องกชเบลอีกครั้งหนึ่งนะ ใส่ชุดสีทองหรือสีแดงสวยงามมากนะมีเกณฑ์ได้เริ่มอะไรใหม่ๆเป็นพรีเซนเตอร์เจ้าใหม่นะ ไพ่2เหรียญ นะและราชินีพระจันทร์เป็นไพ่หมายเลข2นะหมายเลข2ทั้งคู่มีโอกาสได้จับมือนะมีโอกาสได้จับมือเลยเนี่ยจับมือนะ จับมือเสร็จแล้วยังไงไม่ตรงตามเป้าจ้ะ ไม่ตรงตามเป้าหมายนะผิดหวังเศร้านะ อุปสรรคเยอะเลยวันนั้นอ่ะมีคนสวยๆเยอะคนเก่งก็เยอะนะคะเนี่ยต้องได้ มีเกณฑ์จะแพ้รอบตอบคำถามนะ คะ สิ่งที่น้องกชเบลจะแพ้ก็คือรอบตอบคำถามนะตอบคำถามคนที่ได้นี่ก็จะคือ ตอบเก่งกว่านะจะบอกว่าการหยิบยกเอามาทำนายวันนี้แม่หมอ ทำนายน้องกชเบลเป็นคนแรกเลยนะ ทำนายที่เป็นดวงส่วนตัวของน้องเลยเนี่ยกชเบลทำนายเป็นคนแรกนะ แล้วคนอื่นแม่หมอยังไม่ได้ทำนายเลยนะคะคือได้ไพ่มาอย่างนี้นะ น้องกชเบลจะนะจะแพ้รอบตอบคำถามจะแพ้รอบกึ๋นเห็นไหมในสมองเนี่ย ประมาณนี้เนาะอาจจะมีคนตอบจึ้งกว่าตอบไวกว่านะ แล้วก็10 ดาบคือบทสรุปคือไม่ตรงตามเป้าหมายนะ เฟลมีความรู้สึกแบบว่าไม่ตรงตามเป้า เครียดเลยนะจบแบบห่อเหี่ยวอ่ะนะเนี่ยห้าถ้วยด้วยนะคะ โอเคนะแฟนคลับน้องกชเบลก็ฟังไว้เป็นแนวทางนะ แล้วรอรุ้นผลนะคะในวันที่29นะตอนกี่ทุ่มก็ไม่รู้นะคะรอฟังกันนะคะ นะแม่หมอทำนายว่าน้องกชเบลได้ที่2หรือรอง1นะรอง1นะจ๊ะนะแล้วโอ้รางวัลต่างๆได้เยอะได้มากมายแล้วนะคะเนี่ยได้เกิน5ถ้วยอีก นะคะรางวัลต่างๆที่น้องได้เกิน5ถ้วยอีกแต่เป็นรางวัลรองนะ น้องกชเบลจะได้รองอันดับ1นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในการทำนายดวงมิสแกรนด์คนอื่นๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะนะคะแล้วเดี๋ยวไปลุ้นมิสแกรนด์กันในวันที่29นะคะสวัสดีค่ะ